สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าแบรนด์เฉิด สนใจโทร 0969191789
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์คุณผู้ชมนะเห็นอยู่ตรงหน้านั้น ชื่อนี้ดังมากๆเลยนะฮะหนึ่งแบรนด์จำให้มั่นเลยนะสั้นๆเลยนะฮะเฉิดนะคุณผู้ชมนะมี3ผลิตภัณฑ์มาให้คุณผู้ชมได้ใช้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแต่ต้องใช้ทั้ง3ตัวนะฮะ
ใช่เลยค่ะสำหรับตัวแรกนะคะเฉิด Rose Water Soap เป็นสบู่น้ำแร่กุหลาบค่ะ
ดีท็อกผิวนะฮะลดปัญหากระฝ้าจุดด่างดำคุณผู้ชมนะใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นครับ
ส่วนตัวที่ 2 ค่ะเฉิด Rose Mineral Cream เป็นครีมกุหลาบหน้าเด็กค่ะ
เป็นเจลนะเนื้อสีชมพูมีกลิ่นกุหลาบนะสกัดจากกุหลาบนะคุณผู้ชมนะลดปัญหาสิวครับ
และตัวสุดท้ายค่ะเฉิด Natural Foundation Cream SPF 50 PA บวกบวกบวก
ปกป้องผิวของคุณนี่นะจากแสงแดดและก็มลภาวะนะฮะและก็ป้องกันฝ้ากระจุดด่างดำทำให้ใบหน้าของคุณสว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นวันนี้มาแล้วกับแบรนด์เฉิดนะพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
สำหรับวันนี้พิเศษมากเลยนะคะปกติถ้าคุณซื้อ 3 ชิ้นราคาเต็มอยู่ที่ 1,849 บาท แต่วันนี้สุดพิเศษสำหรับ 50 สายแรกที่โทรเข้ามาหาเราลดเหลือเพียง 999 บาทเท่านั้นนะคะจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทรเลยค่ะ 0969191789 ย้ำอีกรอบนะคะ 0969191789 ค่ะ
เฌอเอมผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand 2020 นัดแถลงข่าวนะต้องย้ายสถานที่ถึง2รอบโดนงดออกรายการด้วย
สำหรับตอนนี้นะคะประเด็นของคุณเฌอเอมเนี่ยมาแรงมากจริงๆจนทำให้แฮชแท็กของเฌอเอมนะคะติด top trend ทวิตเตอร์อันดับต้นเลยค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยเฌอเอมเขาก็ออกมาแถลงข่าวนะคะแต่ว่าก็มีข่าวแว่วๆมาว่าเฌอเอมเนี่ยโดนบล็อกไม่ให้ออกมาพูดหลายช่องทางเลยมาดูติดขัดไปหมดเริ่มจากตอนแรกเนี่ยที่เขาแจ้งว่าจะไปแถลงที่ร้านอาหารแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องย้ายร้านแล้วที่บอกว่าจะไปสัมภาษณ์ในรายการคุยแซบโชว์แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ออกรายการอีกนะคะซึ่งหลายคนก็มองว่าเอ๊ะมันมีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าทำไมถึงออกมาพูดได้ยากจังเลยนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยที่เขาสามารถออกมาแถลงข่าวได้เนื่องจากว่าทาง GMM ได้ช่วยเหลือนะคะเอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับเฌอเอมได้มีการแถลงข่าวและเฌอเอมเขาก็ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้นะคะตอนท้ายของการให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าเรื่องที่ถูก cancel แล้วก็ย้ายสถานที่เนี่ยมันมีเหตุผลที่ต้อง cancel จริงแต่ไม่ได้เกิดจากความต้องการของทางเราค่ะ
นะคุณผู้ชมนะไม่เกิดความต้องการจากทางเฌอเอมก็แสดงว่าเกิดจากการต้องการจากใครสักคนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
มารีญาภูเลิศลาภนะโพสต์ให้กำลังใจเฌอเอมนะฮะหลังเจอมรสุมหนักค่ะ
สำหรับมารีญานะคะรุ่นพี่นางงามก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ออกมาให้กำลังใจเฌอเอมมีการโพสต์นะคะข้อความลงใน IG Story ค่ะเป็นข้อความนะคะภาษาอังกฤษบอกว่า you give me hope in the potential of today's definition of a beauty queen by your side dear คือถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยก็หมายความว่าในวันนี้เนี่ยเธอทำให้ฉันมีความหวังในศักยภาพของคำจำกัดความ ของนางงามในปัจจุบันฉันจะอยู่ข้างๆเธอค่ะ
ก็ได้แค่อยู่ข้างๆนะครับเพราะตอนนี้มารีญาหัวใจไม่ว่างแล้วนะฮะมารีญาประกาศเองเรียกวรรณสิงห์ใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ
ว่าแฟนได้อย่างเต็มปากเต็มคำเรียบร้อยแล้วฮะ
ไม่ต้องรอไม่ต้องลุ้นไม่ต้องคาดเดาใดๆเลยนะคะสำหรับคู่รักคู่ใหม่ปลามันนะคะเป็นคู่รักประชาธิปไตยอย่างมารีญา พูลเลิศลาภแล้วก็คุณวรรณสิงห์ประเสริฐกุลค่ะเปิดตัวแบบไม่มีกั๊กเลยนะคะทั้งสองคนก็ควงกันไปเที่ยวสมุยโชว์ภาพสวีทสุดๆแล้วก็ล่าสุดมารีญาไม่รอให้เราสงสัยนานค่ะก็ออกมาโพสต์ทั้งภาพแล้วก็คลิปประกาศเรียกว่าแฟนพร้อมกับติดแฮชแท็กแฟนหวงแฟนหลับแฟนคลับค่ะคู่นี้ก็คือสวีทมากจริงๆ
นะฮะหลังจากที่เธอเลิกลากับแฟนหนุ่มไปหลังประกวดมิสยูนิเวิร์สเมื่อหลายปีก่อนนะฮะตอนนี้เธอก็มีความรักครั้งใหม่เรียบร้อยแล้วเป็นน้องวรรณสิงห์ซึ่งน้องวรรณสิงห์เนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นขวัญใจของกระเทย
ค่ะ โอ้ยจริงเหรอแม่
เก้งกวางอยากกิ
อยากกินนะ
นวรรณสิงห์มากแต่วรรณสิงห์ก็เป็นผู้ชายนะคะเก้งกวางเราก็ได้แค่จินตนาการนะคะ
ค่ะ <laughs> ว่ายังไง
มาคาร่าอยากกินไหมคะวรรณสิงห์ เฉยๆสวยมาก
เฉยๆหรอ
มึงสวยมาก
เขาชอบแบบสเปคคนข้างในห้องข้างๆเขา
อ๋อตัวเตี้ยๆเล็กๆตัวเล็กๆเล็กกับมึงอะนะอีมาร์ท
<laughs>
มัน108มันเกือบ190มันชอบผู้ชายสูง167แล้วสงสารผู้ชายนะฮะเวลาอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ทำไมอ่ะแม่
ก็เหมือนมีเมียเป็นห
อุ๊ย
มีอะไรนะ
หมีที่มันชอบหลุดออกมาจากป่า
หมีดำอ่ะ
<laughs> ล่าสุดมีนะมีเอาหลุด
หมีคิสลี่ไงหมีคิสลี่มี่เมียเป็นหมีคิสลี่แต่ตัวผู้ชายตัวเท่าสกังอ่ะ
มีคิสลี
นะฮะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณเครื่องสำอางแบรนด์เฉิดครับ
<laughs> วันนี้มาพร้อมกับนะคะ3ตัวด้วยกันเลยสำหรับตัวแรกนะคะเฉิด Rose Water Soap เป็นสบู่น้ำแร่กุหลาบค่ะ
ดีท็อกผิวนะลดปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นครับ
ส่วนตัวที่2ค่ะเฉิด Rose Mineral Cream ครีมกุหลาบหน้าเด็กค่ะ
จากตัวนี้นะฮะสกัดจากกุหลาบนะฮะเป็นเจลเนื้อฉ่ำเลยนะคุณผู้ชมนะซึมซาบเร็วนะลดปัญหาสิวครับ
และตัวสุดท้ายค่ะเฉิด Natural Foundation Cream SPF 50 PA บวกบวกบวก
ปกป้องผิวของคุณจากแสงแดดนะคุณผู้ชมนะด้วยค่า SPF 50 PA บวกบวกบวกนะไร้ปัญหากระฝ้าจุดด่างดำวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ปกติซื้อ 3 ชิ้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,849 บาท แต่วันนี้พิเศษสำหรับ 50 สายแรกที่โทรเข้ามา ลดให้เหลือเพียง 999 บาทเท่านั้น สนใจโทรค่ะ 0969191789 ย้ำอีกรอบนะคะ 0969191789 ค่ะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมนะฮะตั๊กบงกชปวดใจนะข่าวครูจุ๋มทำร้ายเด็กนะเขาบอกครูจุ๋มล่าสุดโดนรวบแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ซัดโรงเรียนปีศาจนะเคยลูกของตั๊กก็โดนเหมือนกันนะฮะรายละเอียดเป็นยังไงนะเพราะลูกหลายๆคนก็โดนคุณครูประเภทนี้ทำร้ายกันมาเยอะเลยทีเดียวนะฮะต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
อืม ค่ะ